วันนี้สวัสดีค่ะ มาพบกับโอมเช่นเคยนะคะ วันนี้โอมจะมาแนะนำเพื่อนๆได้รู้จักกับสารอาหารที่จะทำให้มวลกระดูกเราแข็งแรงค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ แคลเซียมแมกนีเซียม พลัส จาก Unicity นะคะ ทานง่ายค่ะ มันจะมีช้อนตวงอยู่ในนี้อยู่แล้ว เป็นผงขาวๆ ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ แคลเซียมแมกนีเซียมพลัสของ Unicity แตกต่างจากทางท้องตลาดยังไง เพราะว่า Unicity โดดเด่นในเรื่องการนวัตกรรมการผลิตนะคะ เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่า Amino Acid Create ซึ่งจะทำให้การดูดซึมแคลเซียมน่ะดีดีมากๆและดียิ่งขึ้นคือดูดซึมได้ถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ถ้าเทียบแต่ทางท้องตลาดแล้วที่ไม่สามารถดูดซึมได้ถึงขนาดเรานะคะ เต็มที่ก็ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นมันจึงทำให้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลมันเกิดผลเร็วกับเรามากที่สุดนะคะ ที่สำคัญแคลเซียมแมกนีเซียมของ Unicity ถูกบรรจุอยู่ในหนังสือวารสารทางการแพทย์นั่นคือ พี ดี อาร์ ไปหาเปิดดูได้นะคะ แคลเซียมแมกนีเซียมคะทำทำไมเราต้องกิน เพราะว่ามันช่วยให้มวลกระดูกของเราอะสร้างมวลกระดูกของเราแข็งแรงขึ้น ทำให้กระดูกของเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็ป้องกันภาวะกระดูกพรุนกระดูกเปราะนะคะ แล้วก็ช่วยทำทำให้กล้ามเนื้อยืดหยุ่นหดตัวได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยบำรุงประสาท แล้วก็ระบบสืบพันธุ์นะคะ กินได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยค่ะ เด็กเล็กเด็กแดงกินได้หมดนะคะ แล้วก็ป้องกันโรคข้อเสื่อม ข้ออักเสบ ผู้ป่วยโรคเกาต์ที่มีอาการบวมต่างๆ ปวดบวมเนี่ยช่วยได้เลยค่ะ แล้วก็ระบบประสาทนะคะ ระบบประสาทแล้วช่วยให้ลดลดการลดความเครียดนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้สูงนั่นเอง ทำให้คือสูงเนี่ยแนะนำให้ทานแต่เด็กนะ ลูกมีลูกมีหลานนะห้าขวบก็ทานได้แล้วค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเด็กเล็กก็ทานได้ค่ะ เพราะมันจะทำให้เขาว่าสูงขึ้นได้เร็วกว่าคนอื่น เพราะว่าเวลาสูงอะมันเขาเรียกว่ามันมีภาษีมากกว่าเนาะอืมผู้อ่าแล้วก็คนโตคนแก่คนที่อ่าผู้หญิงที่มีลูกเร็วเนี่ยมันจะทำให้กระดูกพรุนเร็วนะคะ แนะนำให้ทานทุกวันเลยวันละสองช้อนนะคะอ่าคนแก่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่อากงอาม่าเนี่ยก็ให้แนะนำให้ทานทุกวันเพื่อป้องกันไม่ให้ท่านน่ะเป็นโรคข้อเสื่อมเข่าเสื่อมกระดูกพรุนนะคะ เพราะว่าพอคนเราพออายุมากขึ้นอ่ะอ่ากระดูกมันพรุนละ มันไม่สามารถสร้างด้วยตัวเองได้ละ เราจึงจำเป็นคือแคลเซียมในร่างกายมันไม่มีแล้วจึงจำเป็นต้องเติมให้มันนะคะ เพราะแคลเซียมในร่างกายเราไม่สามารถสร้างได้เอง ตัวนี้จะไปช่วยนะคะ ช่วยเติมสารแคลเซียมให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ